สวัสดีค่ะ วันนี้จะคุยถึงเรื่องการลงทะเบียนที่อยู่ GSS สำหรับวีซ่าคู่หมั้นวีซ่าชั่วคราวอเมริกานะคะ การลงทะเบียนที่อยู่นี้จะเป็นการลงทะเบียนที่อยู่สำหรับให้สถานทูตส่งเอกสารวีซ่ามาให้เราที่บ้านนะคะ หรือที่ไปรษณีย์ก็ตามแล้วแต่เราจะเลือกตามที่เราสะดวก โดยข้อมูลที่อยู่ใส่ให้ละเอียดเป็นภาษาไทยได้ค่ะ เพื่อที่บุรุษไปรษณีย์จะได้นำส่งอย่างสะดวกไม่ต้องพยายามอ่านภาษาอังกฤษนะคะ ส่วนข้อมูลอื่น ๆ ในการลงทะเบียนข้อมูลส่วนตัวของเรา ทุกอย่างให้ลงทะเบียนด้วยภาษาอังกฤษค่ะ แต่ในส่วนของที่อยู่ที่จะรับเอกสารสามารถใส่ภาษาไทยได้ค่ะ เริ่มต้นที่จะเข้าหน้าเว็บไปลงทะเบียนข้อมูลที่อยู่นี้นะคะ ให้เข้าจากเว็บไซต์ที่มีบอกใน mygreencardus.com นะคะ จะเป็นลิงก์ที่เข้าไปในระบบ Account นี้โดยตรง ถ้าเข้าจากลิงก์ที่บอกอยู่หน้าเว็บของสถานทูต จะเป็นเว็บหน้าคำแนะนำต่างๆ แล้วเราจะต้องหาลิงก์ที่จะไปต่อ ซึ่งจะเข้าใจค่อนข้างยากนะคะ ถ้าเข้าในข้อมูลที่มีอยู่ให้ที่แนะนำใน mygreencardus.com จะเข้าง่ายค่ะ เมื่อเข้าไปแล้วให้เลือกที่สมัคร Account ใหม่นะคะสำหรับคนที่มี Account อยู่แล้วที่เคยสมัครวีซ่าต่างๆ ถ้าจำอีเมลเดิมได้ให้เข้าด้วยอีเมลเดิม จำรหัสไม่ได้ให้กดเลือกที่ลืมรหัส หรือสมัคร Account ใหม่เลย โดยการใส่อีเมลใหม่ แล้วระบบจะให้ยืนยันตัวตนโดยการส่งรูปถ่ายพาสปอร์ตก็ส่งเข้าไปตามที่ระบบให้ทำนะคะ หลังจากนั้นหลายๆ คนจะมาถามว่า ส่งเข้าไปแล้วทำต่อไม่ได้ค่ะ ไปต่อไม่ได้ค่ะ จะต้องรอนะคะ รอให้เจ้าหน้าที่จัดการแก้ไขระบบให้ย้าย Account เดิมมาใส่ Account ใหม่ แล้วถึงจะทำต่อได้ ซึ่งส่วนใหญ่จะใช้เวลา 1 วันทำการก็คือวันราชการวันถัดไปจะทำได้ อย่างสมมุติว่าเราแจ้งเจ้าหน้าที่ขอให้แก้ไข Account ในวันศุกร์ วันจันทร์เราจะทำต่อได้ค่ะ เพราะฉะนั้นหลังส่งพาสปอร์ตไปตามที่ระบบแจ้งแล้ว รอก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาลงทะเบียนที่อยู่ GSS นี้ เราจะต้องลงทะเบียนแบบฟอร์ม DS 160 เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าเราจะต้องใช้เลข DS 160 มาใส่ในการลงทะเบียนที่อยู่ GSS ค่ะ
เมื่อเข้าไปในระบบ ถ้าหน้าจอเป็นภาษาอังกฤษ เปลี่ยนจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยด้วยการเลือกหัวข้อ ภาษาไทย ที่มุมขวามือด้านบนค่ะ
ประเภทวีซ่าสำหรับวีซ่าคู่หมั้น เลือกหัวข้อวีซ่าถาวรนะคะ ไม่ใช่วีซ่าชั่วคราวนะคะ ถ้าเลือกวีซ่าชั่วคราว ระบบจะมีการเตือนมาว่าวีซ่าคู่หมั้นให้เลือกประเภทวีซ่าถาวรค่ะ ในหัวข้อย่อยเลือกวีซ่า K1 ค่ะ หรือวีซ่า K2 กรณีที่เราสมัครวีซ่า K1 และ K2 พร้อมกัน สามารถเพิ่มชื่อบุตรที่เป็น K2 เข้าไปในขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะ โดยไม่ต้อง แยก Account ของ K2 แต่ทั้ง K1 และ K2 จะต้องลงทะเบียน DS 160 ของตัวเองค่ะ มีคำถามถามในคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ อยากให้ทำคลิปอะไรแนะนำด้านล่างเลยค่ะ ก่อนจากกันไปกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆ จากช่องนี้นะคะ สวัสดีค่ะ